สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลอย Extremer และวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Roblox Map หนีคุณยาย วันนี้เราก็จะมา หนีคุณยายคนนี้กันนะคะทุกคนเพราะคุณยายเนี่ยเขาก็แบบ ดูฟันเขาสิเขาฟันเหลืองด้วย อุ้ยอะไรนักเนี่ย ทุกคน มีเหมียวด้วย เดาว่าอย่าโดนแมว นี่ แล้วก็มาเซิร์ฟที่2แล้ว แล้วก็โดส ข้างล่างเนี่ยเหมือนจะเป็นลาวานะทุกคน แล้วก็ ต้องกระโดดบนลูกอม เชือบอ้ายรอด เกือบตกเลยเมื่อกี้ ลูกอมเหลืองๆ นี้มีประตูปิดตายเข้าไม่ได้ เราต้องเข้าตรงนี้ โอเค มาเร็ว อุ้ยทุกคนดูฟันปลอมคุณยายสิ แล้วตรงนี้ก็มีอะไรเนี่ย มันจะพ่นแก๊สเหม็นออกมาเหรอ เพราะฉะนั้นเราว่ามันน่าจะเป็นแก๊สเหม็นจากปากคุณยายแน่ๆเลยต้องรีบไปเลย เสือฟืบอ่ะเอ้ย ตรงนี้มันมี หลายทางเหลือเกินน่ะ มีหลายทางอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ เราว่ามันอาจจะไปทางนี้ ตันตันตัน ไปทางไหนเนี่ย เขาวงกตท่อ ตันตันตัน นี่ ใช่ไหม ใช่ทางออกเปล่า น่าจะใช่แหละ เดินทางกันต่อ โอ้ยใช่ใช่ ดูคุณยายสิ เนี่ยคุณยายเขาถักไหมพรม เป็น ลายตาราง XO สวยมากเลย อุ้ย เราว่าเราห้ามโดนลูกอม แล้วก็ห้ามโดนเส้นด้ายด้วยนะ นี่ก็มาเซฟต่อ แล้วอันนี้ก็จะมีลูกบอลไหมพรมสำหรับแมวของยายแน่ๆเลย โดนอย่าไปโดนเส้นด้ายนะทุกคนแบบ โดนแล้วตัวเราแยกเลยอะแยกแบบ แยกอะฮึบ มันไม่ยากนะทุกคนเราแค่ทำให้มันยากเฉยๆ โอ้ ไม่ผ่านสักทีเดียว ชื่อ วันนี้เราก็มาแบบในธีมสบายสบายนะทุกคน ผ่าน นี้เรามาธีมสบายสบายอุ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เลื่อยเหรอ น่ากลัวมาก ตรงนี้มีเลือดด้วย น่ากลัวมากเลยทุกคน นี่ตอนนี้เราก็รอดจากตรงเลื่อยมาได้แล้ว ข้างล่างนี่เป็นลาวา นี่ไงรูปน้องแมวของยายแน่ๆเลยว่าและทำไมเขาต้องมีไหมพรมเอาไปให้แมวเล่นนี่เอง นี่เป็นคุกกี้อันนี้ฟันปลอมของยายแสดงว่ายายเนี่ยเขาชอบกินขนมชอบกินลูกอมคุกกี้มากมายเขาก็เลยแบบ ฟันหลอเขาก็เลยต้องใส่ฟันปลอม ตรงนี้เหมือนจะเป็น เยลลี่ ใช่ไหมอุ๊ยตายเลย เดินเข้าประตูไป ตรงนี้น่าจะเป็นเยลลี่ น่าจะเป็นหมากฝรั่งที่คุณยายเนี่ยเคี้ยวแล้วนะ แล้วเขาก็เอามาไว้อย่างนี้ ฉันจะโดด ชืบ ชืบ นี่เราก็ชิวๆเลยสบายสบาย ดึบดึบอุ้ยทุกคนดูสิ แบบ เตานี่น่าจะร้อนมาก ดูมีอะไรนั่นน่ะมันแฮมคนนะนั่น แล้วก็มีไส้กรอกคนด้วย โอ้โหยายกินมนุษย์ รู้แล้วทำไมต้องหนีจากยายเพราะยายกินมนุษย์นี่เอง น่ากลัวมากแบบ เราต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวยายแอบมากินเราตอนกลางคืนอ้าว เราโดนถุงข้าวเมื่อกี้ตายเลย นี่จะทำไงเนี่ยอึฟหลบหลบ หลบเร็วเดี๋ยวตายฉันกลัว <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาประตูแล้วทุกคน โอ้ยเราจะไปทางไหนดี ทางนี้ อ้อ นี่มันเป็นไม้เคลือบพิษโอ้โห แล้วไปทางไหนอะ ทางนี้ไหมเออทางนี้ไปได้ ไม้เคลือบพิษ ตายง่ะ แล้วว่าอันนี้ รอด นี้ปะ นี่ก็เป็น4 3แล้วก็2นี่ทุกคนและเราก็ผ่านมาได้แล้ว อันนั้นมันเป็นไม้เคลือบพิษไม่ใช่ไม้หลอกนะถ้าไม้หลอกเนี่ยมันจะ มองเห็นง่าย อันนี้เราก็ต้องโดดบน ลูกบอลไหมพรมที่ยายเอาให้แมวเล่นนะ นี่ยายเขาชอบถักไหมพรมอู้ยายถืออะไรอ่ะแล้วเข้าไปดูใกล้ๆและบางทีอาจจะเป็นตัง นี่เราก็เดินบนได้ไปถ้าเราตกเราอาจจะตายได้ เลยนั่นน่ะเพราะว่ามันน่ากลัวมาก อุ้ยตรงนี้เป็นลูกอมเม็ดเล็กมากเลยเราจะโดดไปได้ไหมเนี่ยว่าแบบ ยายเขาอมบ่อยเกินไปมันเลยเล็ก หรือเปล่าโอ้โห ยืนกลางอากาศ โอ้ เป็นไปได้ โห นี้ก็ง่ายดี เฮ้ยยายเขาถือคุกกี้ แสดงว่ายายกินคุกกี้บ่อยมาก นี่คุกกี้ชิ้นเล็กๆเราก็ต้องกระโดดไป เรารู้สึกเหมือนยายมองตามเราเลยเอ้ย เราเข้าไปในปากยายแล้วทุกคนแบบ เมื่อกี้ใช่ไหมยายดุเราแบบโอ้โหดูฟันดิฟันแบบห่างมากแล้วก็แบบเหลืองมากหมอฟันเห็นเขาบอก เหมือน ของยายนะคะเขาก็ต้อง ค่อยๆบิดออกมาโอ้โหตรงนี้เรามาถึง น้ำย่อยแล้วโอ้ยน้ำย่อยนี่มีกรดแดงๆกระเด็นขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะแบบ นี่นะคะ แล้วก็มีอวัยวะมนุษย์แล้วก็มีอาหารมากมายที่อยู่ในเตาปิ้งแล้วก็ของหวาน โอ้โหนี่ต้องมาเลือกประตูเสี่ยงดวงแล้วไปแรงไหนได้นี่ทางนี้ได้ทางนี้ได้ ทางนี้ปะ โอ้ ตายเลย อึฟตึบตึบ หนึ่งสองฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคทุกคนดูเราแล้วนำไปใช้ตามนะ นี่เลยแล้วก็ผ่านมาได้แล้วโอ้ นี่เราต้องเหยียบ กดอะไรของยายไปเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นกรดเลือดที่อยู่ในร่างกาย ซึ่งมันก็ค่อยๆกระเด้งออกมาบ่อยมากเลย นี่มีเลเซอร์ในปากด้วยคนพิเศษนะทุกคนนี่ เขาเป็นคนพิเศษที่มีเลเซอร์ในปาก เราก็ต้องมองมุมสูงเพื่อที่จะสามารถกะได้นะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย โอ้ยต้องกระโดดบนกระดูกซี่โครงของยาย ตรงนี้น่าจะมาถึงกระดูก ซี่โครงและนี่ซี่โครงของแท้ นี่กระโดดเราค่อยๆปีนขึ้นไป save แล้วก็เข้ามา เฮ้ยทุกคน เราว่าอันนี้มันเป็นก้อนขี้คุณยายหรือเปล่า โอ้โห เรามาถึงไอ้นี่แล้วเหรอ เรามาถึงท่อขี้แล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก โอ้โห ทุกคนเราออกจากตูดคุณยายมาแล้ว ว้าว ใกล้ถึงแล้วตรงนั้น ไปกันฮึบโอ้ยตาย โดนเลเซอร์แล้วตัวแหกเลย ดืบดืบอ้าย you stop off your my hand และตรงนี้เราก็ชนะแล้ว เย้ นี่ YouTube เหลือง YouTube ฟ้า YouTube เขียว YouTube ม่วง YouTube ส้ม YouTube แดง นี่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 ทุกคนเราชอบมากเลย jump กระโดด speed โอ้ยเดินไวเดินไว นี่เต้นเต้นตื้อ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 เย้ทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพลอย X Creamer ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ขอลาไปก่อน bye bye นี่เกมคุณยายนี่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย